เกิดมาบนกองเงินแต่บ้านที่อยู่ บนเขาบนดอย ชีวิตไม่เลิศลอย มีแต่เมฆหมอกลอยฟ้า ศาสตร์และภูมิปัญญาแห่งเครื่องประดับ วาวับต้องตา สืบสานกันเรื่อยมา ในอดีตครั้งปู่ย่าแต่ช้านาน หากว่าใคร ได้มาเยือน น่านนครดินแดนสร้างสรรค์ อยากให้ลองได้มาสัมผัส งามเครื่องเงินงานหัตถศิลป์ เป็นของฝากของขวัญ เงินของคนเมืองน่าน ขอฝากฝังใจไว้เรื่องชื่อลือไกล อันนี้ใช่ไหม โอ้ยมันหมวดดูนี่อยู่ตั้งนาน บ่มด้วยการเวลาหล่อล้อมลวดลายปราณีบรรจง มือค้อนที่ตอกลง ทิ้งและฝากร่องรอยไว้ ผนึกในแดนดินถิ่นน่านนครเลอล้ำค่าเกิน ความหมายของเครื่องเงิน คือได้ต่อยอดชีวิต แก่ผู้คน คนทำเงินฝึกฝนทุ่มเทและเอาใจใส่ เพื่อให้คนที่สวมเครื่องเงิน ได้ใส่ความรัก หากว่าใคร ได้มาเยือนน่านนครดินแดนสร้างสรรค์ อยากให้ลองได้มาสัมผัส งามเครื่องเงินงานหัตถศิลป์ เป็นของฝากของขวัญ เงินของคนเมืองน่าน ขอฝากฝังใจไว้เรื่องชื่อ อไกล ขอฝากฝังใจไว้ เรื่องชื่อ ลือไกล อันนี้ก็เป็น งานล่าสุดนะครับ หวังว่า จะช่วยส่งเสริมให้เครื่องเงินของเมืองน่านเนี่ยมีคนได้รู้จักแล้วก็เห็นคุณค่าของมันมากไปกว่าแค่ เป็นแบบเครื่องประดับ อาจจะเห็นวิถีชีวิตการทำงานหรือประณีตนะครับ นี่ก็เป็นเป็นเป็นหน้าที่ของผมนะครับหน้าที่ของของคนทำงานศิลปะก็อยากเปลี่ยนแปลงโลกด้วยศิลปะเนาะคนที่อยู่กระทรวง ทบวงทั้งหลายก็มีหน้าที่ครับพวกท่านก็เปลี่ยนแปลงโลกด้วยความรู้นะครับการศึกษา เราก็ทำหน้าที่ถ้าผมช่วยเหลืออะไรได้ก็ ก็ยินดีนะครับมีความสุขมากเวลาแบบมีคน เรียกอาจารย์แบบ